สบายดีป้าลุงสบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง
ไปทางไหนป้า
เขาว่าอันนี้นะไปทำบุญ
โดย โดยโอ้ ได้ยังแน่เนาะ
ได้แต่ติ๊บเขา
โอ
อันนี้นะเอาน้ำแข็ง
้ อ๋อเขาไปสู้กันกินอยู่วัด
แมน
โดยเขาไปเฮ็ดเวียกรวมพี่น้องเอ้ย
น้ำเย็น ไปเรียกรวมสิบสิบโมงจึงเมื่อพี่น้องเอ้ย
สาวเอื้อย <laughs> ตอนนี้ก็สวยเติบเลยเนาะเจ็ดแปดโมงเลยได้อพี่น้องเอ้ย
ไปเฮ็ดชั่วโมงหนึ่ง
อ่าแล้วก็พักเที่ยง
พักเที่ยงกินข้าวแล้วก็มา
<laughs> โอ้ยรถเจ้านะพวกคุณนี่นี่ อ่าเถอะ พุ่นละเถียงก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย รับบ่น้องเติ้ลนี่รับบ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สร้างเขาพาได้สร้าง
ฮะ
เขาพาเจ้าผู้เดียว
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
ป้าแสดงว่าถาสร้างไงพี่น้องพี่นกสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผม
สาวสร้างไง
พี่นกว่า
อุปกรณ์มา
รอสร้างไงพี่นกว่า
รออุปกรณ์นี่
อุปกรณ์
พวกลวดพวกตู้สังกะสีนะเขารออยู่นะ
นี่ขาขับของมันนะ นี่อันนี้มันลงนี่เผลอเลยเห็นขาขับของใช่นี่
นี่บรรลุนะ
เออมันหักบุกระวังเลย
เอาไปบ่ไปให้ผัดก่อน บ่แม่นของเส้นไปหน้าบ้านบรรลุนะ ใช่ไหม
ลวดไหนก็ไปเอาลวดเก่ามาตามรั้วไม่ใช่ลวดนั้นที่ไหน
ครับ ไปพี่น้องลงไปเบิ่งบ่แล้วบ่ค่อยบ่หับได้อค่อยบ่หับได้
ไปได้ได้ไปเราไปนู่นนะ
โอ้ ลูกกับตะกะบาบ จ้อย ของคนบ่ได้กินหยังแต่หลายมื้อเลยเนาะ
บ่ได้กินข้าว
เป็นอาทิตย์
อือ คนอึ้งลึงอยู่ไปเบิ่งจนตกใจ
อืม
จำคนละคน
อือ
แล้วมันมากินข้าวกันต้มมาบัดนี้
แม่นต้มบ่ต้มข้าวลาล่า
ใช้แต่บริบัติเพิ่นเนี่ยนะ
ร้าน
ร้านผ่านทาง
ร้านบ่
จี้นะบ่เอาเจนจี้นะบ่
ครัวนะ
แม่น
โอ้ยประวัติผ่านทางครัวบ่มีอีก
ฮะ
พี่น้องทางครัวนะ บ่มีเขาแบบ
กะมีเขาเจ้าก็มีเวียกกับอันน้องหั้นแหละน้องเออแม่ย่าหั้นแหละอยู่นำกันนะ
ไม่ยอมไม่ยากนะ
ห้องอาเราก็ขึ้นสวรรค์ผู้พาลูกลูกเรากิน กินน้ำมัน
ซื้อน้ำแข็งด้วยคุณเลย
มันอันไหน
เอาเสื้อแขนยาวมาให้เด้อ
มันดูดน้ำมันน้ำมันเข้าปาก
ลุงลุงแทนเจ้าเจ้าลง
มันยังน่ะ
น้ำมันแอดซัง
น้ำมา ใส่กระติกน่ะ
โอ้เข้าแล้วเป็นได้
โยมันก็สมัครขึ้นสมองผมเด็กน้อย
นี่นี่นี่
เด็กน้อยสองสามปีเอ้ยบ่ทันฮอดนะฮักก็ปีปลายซ้ำมาเกมมาแล้ว
ร้านได้ที่ไหนร้านดู
เรื่อย
มันแม่ผัดสิอยู่ในเฮือนนี่แหละ ไปพี่น้องไปลง
ลูกหลานมาจับนมให้น้องหน่อย
แม่ไปเอาป้อนนมให้น้องไหม โอ้เลื่อยตัวใหม่หรือตัวเก่าพี่น้องครับ
ตัวใหม่ครับผม
โอ้
ซื้อมา
เพิ่งซื้อมาโอ้โหไปไป เดี๋ยวงานเขาสิบ่เดินมื้อนี้ จะหน่อยงานจะไม่เดินพี่น้องเนาะ
ก็รอช่างคนเดียวเนี่ย
โอ้
ช่างมัวแต่ไปเที่ยว
<laughs> ช่างมิจะไปเที่ยวเนาะ
ช่างใหญ่มัวแต่ไปเที่ยวไม่ยอมมาสักทีเลย
เมื่อวานไปเที่ยวเซโน
โอ้วันนี้อะไร
วันนี้ไปเที่ยวโซเน
โอ้แบบเลย
<laughs> แหลมเลย มื่อนี้ไปเที่ยวบ้านปานุ่ยเขาก็ขึ้นมาไปเยี่ยม ไปเยี่ยมพี่สาว
เป็นไงบ้างครับผมหายยัง
ก็ดีขึ้นครับเพิ่งเพิ่งจะหัดเดินครับพี่นก
ยัง โอเคใช่เดี๋ยว
หัดเดินได้
เดี๋ยวก็แข็งแรงแล้วครับผม
หัดเดินได้ ครับหัดเดินได้นิดหน่อยครับ
ครับ จ้ะดีแล้วหายแล้วครับผมไม่เป็นไร
ครับผม ครับ
ผ้าบ่
สบายดีลุง
สบายดี
โอ้ยผ่าตัดใส่ติง
บ่แล้วว่าวันนี้ผ้าบ่
เออ <laughs> แมนพาเพิ่นว่า
มันต้องผ่าเม็ดด้ามเลยนะนี่ ผ่าเม็ดด้ามเลย
บ่บ่ผ้าบ่ได้แล้วมัน
มันใหญ่โพดลุงแหล่ว่ะห่วยเฮาหรือใส่เลยเฮามันแซงเด้บ่แม่นช่าง
ใช่ ให้เป็นเบา ถ้าเป็นช่างใหญ่ช่างใหญ่บอกไม่มีปัญหาบอกใส่เลย
ช่างใหญ่นะช่าง
<laughs> สั่งไง
นี่ช่างดาเนี่ย
ช่างใหญ่
เฮานี่แหละสั่ง
นี่ช่างใหญ่
ใส่เลยว่ะ
ช่างใหญ่บอกใส่เลยก็ตอกเลยแล้ว
ช่างบ่นี่
นี่ ช่างใหญ่
<laughs> แซงอะติ
ตอกตะปูสามสองตัวอีกต่างหาก
คอย คอยมาใส่แล้วคอยมัน
โอ้
เอาอันนี้ขึ้นไปใส่มันเงื้องเด้งๆอยู่
มันบ่เข้ากันเลย
เออ
โอ
เอา
้
หาทางไหน
เพราะว่ามันสิบ่คอยสิบ่ใส่ขาวอันนี้
เออ
สิใส่บ่ขาว
เอ้าสิมุงหญ้าได้ซะ
อ้าวเขาเฮ็ดเขาบ่ได้ใส่ขาวขาวเขาใส่พื้นได้มึงหยา
แนวนั้นบ่จักแล้วซะ
แต่โบราณมันน่ะขาวใส่พื้นได้มึงหยา
แนวนั้นบ่ แล้วข้อยบ่เคยเด้ข้อยตัดอยู่ไสไม้นี่นะพี่น้อง
อันนี้ก่อน ก่อนนี่สิใส่บน
อืม
แม่นบ่ มุงหยานี่ก่อนมันใส่บน
ใช่ มันทำไม่เหมือนสังกะสี
แม่น
เออเพราะว่ามันบ่แม่นสังกะสี
แม่น
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น หญ้าเพิ่นมาแล้วพี่น้องได้
ส่วนมากเห็นเขาใส่ตัวยันตัวล่างเสร็จตัวนี้เสร็จแล้วก็ เอาตัวนี้วางเสร็จแล้วเขาก็มัดเลย
แม่นครับ
ขึ้นมัดเลย
ที่จริงมันก็ได้นี่นี่นี่ตรงนี้ที่ที่สาธิต
หน้านึกว่าต้องใส่ตัวล่างตัวยันเอาไง
นี่ขาวนี่ขาวนี่มันสิใส่พื้นนะนี่
ใช่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
ให้มันอ่อนกลาง
นั่น
ถึก
ก้อนอันนี้เขาเรียกว่าก้อนนี่
เฮาเฮาเฮาใส่แบบเร่งรัดเลยใส่ก่อนไปเลยของเฮาเฮ็ดน่ะ
เออ
นะแบบบ่ได้เปลืองไม้หลายเทื่อนะลุง
แม่นดีคือกัน
คัน คันไม้เฮาหลายเฮาก็มัดใส่นั่นนี่ก็ได้
นั่นนี่ก็ได้ไม่มันมันแข็งอยู่บ่เป็นหยัง
แข็ง ไม้ก่อนเฮาแข็งเนาะ
เออ
โดย
เบิร์กแล้วดิถาวรนะ
จักไผ่พี่นกอันนี้
ครับ
นี่หญ้านี่ มีมีจักไผ่ครับ
เท่าไหร่นี่ห้าสิบบอกห้าสิบ
ห้าสิบไผ่
ครับผม
ครับ
แพงด้วยนะยี่สิบห้าบาท
ไผ่หนึ่งอะนะ
ครับผม
โอ้ก้านหนึ่งพี่น้องพี่น้องเอ้ย
ขายละยี่สิบห้าบาทแต่มันก็ใหญ่นะ
ก้านหนึ่งยี่สิบห้าบาทได้พี่น้องเนี่ย
มันหนา
หนาดีเนาะ
ครับหนามันใหญ่
ครับครับครับโอ้หนาปึกเลย
โอ้
กำลังสวยกันพี่น้องเอ้ยเคยลาเพิ่นยังไปหาอุปกรณ์มาเพิ่ม
ผ้าไหน เฮ็ดแบบพลอยนี่
ได้ก็ลุงพาเนาะ
ผ้าอย่างเดียว
โดย
มันบ่ใส่แล้วมันเงื้องแค่มันมันน้อยมีตัวน้อยนะ หอยบ่ถึงบ่ตัวนี้น่ะ
นี่
ไปลุง
นี่ตัวนี้น้อยตัวนี้
นี่
เออ
จังแล้วกระเถิงก็เอาเลยเลยแล้วเนาะ
เออ
ตัวน้อยก็มีลูก
ครับ
นี่นี่นี่
เอา
โดยโดย
มาเอาเอาแบบไหนแล้วผมจะ
อืม
เอาแค่สับไหน
อันนี้มันน้อย
ได้งาม
เอาใช้เอาสามสิบเนาะ
ไอ้ส่วนมันนะ
บ่ ความมันกว้างกว่ากัน อันเขาใส่สามสิบเนาะ
โดยโดย
เอาทางทางน้อยหรือว่าทางใหญ่ลูก
เอาเอาทั้งน้อยดิลุง
มึง ฮะ
เอาทั้งใหญ่ให้มันออกไปเลยเอาทั้งน้อยเออ
ใช่เอาไม่เอาทางน้อยมันจะได้นะ
เอาบากลงก็ได้
ฮะบอกว่าเอาไปบากแล้วนะเอาไปชุดเลย เบิ่งเบิ่งหาจับจอย
บ่ถ่ายเลย
มันบ่คือนั่นเลย
สบายดีพี่น้อง
ตายหมดแล้วจ้ะ
กำลังพี่น้องกำลังเนาะ
ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าว่าว่าใส่อันลูกสาว เอาและบ่แถวนี้ก็มัดและบ่
เออ คือแล้ว
คือแล้วลุงคือแล้วคือแล้วคือแล้ว
มันสูงโพดบ่นี่
ไพ่น่ะไพ่แรก
ไปแรกเอาขึ้นสูงๆก็ได้เพราะว่าเฮาเฮายันสนมันย่อนเปล่า
ไพ่แรกอันนี้มันสิยาว เออมันยาวเลย
ด้วย
เอาและบ่นี่
เฮายันสนมันย่อน
ที่จริงเขาตัดได้สุดมัน มันเลยจังหนีมาเนาะ
ให้มันเสมอเนาะ
ไม่เป็นไรค่อยค่อยตัดออก
เอาเอาเอา เอามา พอน้องเทน
พอน้องเทนเป็นผู้ตัดลวดให้พี่น้องเอ้ย
ผมสับกังครับ
เฮ็ดแบบเบาเลยเด้อ สอดแค่อันเดียวก็ได้เออ เออเอาลงมา มัน
นี่บ่
มันบ่ล็อกเลยเจ้าเห็ด ล็อกแล้ว
ลอกแล้วว่าซั่น
เออล็อกแล้ว
ตกลงมันถืออยู่บ่
เออเอาคืนนี้ก็ได้เขาจะล็อกครับ
เออ
มันมันยาวเนาะ
ตัวเดียวนี่ อืมตัวเดียวนี่
เฮาเอามือเฮาอันมัดธรรมดานี่ก็ได้อยู่อยู่ดอก
เออนี่แหละล็อกเลยฮะ
อยู่เนาะ
เออบ่หาแต่ใส่ครีมก็ได้ดอก
ล็อกแบบแบบบลูทูธเลย อ่ะ
โอ้ตัวนี้บ่อยู่มันแข็งเนาะ
มันแข็งอืม
มันต้องเอาลวดนะ
แม่นต้องเอาลวดดำน้ำลุงเทนนะ
เลื่อมกันลายเยอะเลื่อมกันลายเยอะ เฮ้ย
อันนั้นก็ลุงเดี๋ยวเบิ่ง
เลื่อมตัวนี้เลื่อมลายบ่
ใช้ละไพ่ตัวสุดท้ายเฮาเสียบขึ้นนะ
นี่นี่นี่ ทำนี่บ่
เอามา ลองมาตัวนี้ตัว
เอาเอาตัวสุดท้ายขึ้นก่อนลุงตัวสุดท้ายขึ้นก่อนเบิ่งเฮาเฮาจังสิเลื่อมจังสิถูกยึด
มันต้องแล้วอันหนึงก่อนบ่แม่นบ่
แม่น
เออ
ก็เอาจะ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 สิตกเลยสิตกเลย
นี่แหละครับ ข้างกระตุกเอ้ยข้างต้องเทนบ่
แม่น นี่เอาซ้ำให้เฮาเออซ้ำนี่แหละลุง
เลื่อมเลื่อมเลื่อม
เลื่อมอันนั้นกันไปบัดนี้ ยืดหยุ่นกันไป
หลายตัวเล่น เอาไป
เสียวสั่นเอายาวปานใด
เออ หยุดหยุด
รู้เอาอยู่
ไปยาวเลย
<laughs>
อืม เออ
สามไพ่เนาะพอดี
อันนี้ก็หัดบ่
หัดแล้ว
หัดแล้วยามมันหลุด
เออมันคือสิมันไหล
แม่นเพื่อมันไหล
ผ่อนก็ได้ผ่อนตัวนี้เดี๋ยวก็หัดอันนี้หัด
นี่พี่น้องเอ้ย
นี่นะขอ
กำลังโปรโมทให้งานนะลูกแท็กให้บางได้นะเนาะ
เพราะว่าเขาต้อง คันบ่หัดพอดีมันไหล
<laughs>
เด้อพี่น้องฝาก
มัดแล้ว
ฝากเด้อพี่น้อง
เนาะงานเพิ่น
ช่องน้องดีแท็ก
ซ่องน้องดีแท็กเพิ่นว่าเนาะ
ฝากเด้อ
ฝากเบิ่งฝากชมนะเพิ่นเนี่ยพี่น้องเนาะ
ช่องน้องดีแท็กแล้วก็ช่องอัน ใช้รอ
โอ้ยโทษโทษโทษพี่น้องเอ้ย
ช่องอันพุทธวงศ์
มิวสิก
แล้วก็มิวสิกช่องเดียวกันพี่น้องเลย
มิวสตูดิโอ
<laughs> โอ้ยเจ้าเดียวกันเนาะ
สตูดิโอ
อุ้ยสองเดียวกัน
พุทธวงศ์มิวสิกสตูดิโออีกโอ
ครับผม้ รับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด
โอ้อย่าเอาให้ถึงกัน
<laughs> แสงสีเสียง
อ๋อ
เต็มคาราเบล
ครับมันกินงานเลี้ยงทุกชนิด
ครับผม
บ้านใกล้เรือนเคียง
รับ
กินไม่อั้น
รับจัดงานทุกชนิดเลยไง มาทุกอย่างให้จะเป็นงาน
พอน้องเทนเป็นผู้ตัด
เอาขาย
แต่มันบ่ถึงเลย
ลวดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คนเพิ่น
ครับผม
เฮาน่ะถ่ายคลิปซะก่อนพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นเป็นผู้
บ่ถึงเลยนี่
อ๋ออันน้อยอันนั้นอันนั้นอันสั้นไว้ไว้ไว้น้ำมันลุง
มัด ซะก่อน
ไว้ไว้มัดอันนี้เนาะ
เออ
ผมตัดอันสั้นต่างหากนี่ต่างหาก
เออ
ตัดซ้ำกันหมดเนาะ
ไว้
มันจะ
นี่อันยาวอยู่นี่
มันจะมาทานโลด
อันนี้อันอันสั้นไว้มัดอันนั้นไง
โอ้ตัวนี้มันคือสิริเคน
ยาวโพด
โบตะปู
โอ้ไม่ได้ออกระวังเด้อ
มาถึงเจ้าแก้ได้ยากเลยนี่
แกนะอุ้ยอนาคีบเลยได้ลุง
เอาขีดตัดพูดตัดพูด
แมนครีมตัดปุดตัดปุดเลย
เกี่ยวเกี่ยวตัวนี้มันแหนนซื่อๆนี่เอาเกี่ยวตัวก่อนไม้นี่มันแหนน
เกี่ยวล็อกก่อนเนาะ
เออแล้วก็มาเฮ็ดล็อกไว้นี่บ่แหนนก็ได้
เลย
นี่
เพราะว่ากันมันตูดเนาะ
เออบ่ให้ตูดนี่
แมน
มามาเบิ่งนี่บ่มีตูดพี่น้องเอ้ย
เลย
เอามาใกล้ๆนี่
เอามาใกล้ๆป่ะ
นี่
มาเบิ่งวิธีมัด
กันตูดเลย
เด้นี่ตูดบ่ได้เลยนี่
ปาดปาดโธ่
เพราะว่าเฮาล็อกตัวนี้ไว้
เลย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 
แสดงว่าคันกินแล้วสิตูดนี้มันบ่ได้
บ่ได้
ต้องจ่ายน้องกัน
ต้องจ่ายเด้
เอา
ไม่จ่ายโดนไม้บ่
เออไม่จ่ายเลยกินเลยกิน
ไม่จ่ายโดนโดนปรับหรือโดนเรียกอะไรโดนไม้อยู่ที่นี่
กินกินเลยต้องแส่เวลาจะจ่ายแล้วไปก่อน
อะไรแสดงว่าตูด
แสดงว่าตูดบ่ได้วะ
ตอนกินฟรีบ่
อันนี้ก็มัดแล้วว่าลุง
มัดบ่มัด มัดแล้ว
แล้วเขาเฮ็ดในใดสักเขาเฮ็ดนั่นนี่นะ
เฮ้เออไปแล้วฮะเอามัดอันนั้นเขาก็ได้ดอกบ่ยากดอก อืม
เห็นไฟว่าเฮ็ดตะไคร้อยู่
มาตูบข่อยอันนี้ข่อยก็มัดเขาคือกันแหละ
อืมไม่ใช่
แต่ว่าคันให้คักก็คือผู้ห้านประเทศนะเพิ่นพาไม้อันนั้นเนาะลุงแท็ก พาไม้มอบข้างอีกเนาะ
อืม
ว่าเพิ่นผู้ห้านประเทศคักแน่นะ
นี่ก็ว่าได้เรื่องแล้วมันเป็นไม้
โอ้สุดยอดแล้วนี่
เพิ่นบ่ว่าเฮ็ดละเอียดบ่
แม่น
เนาะไม้ก็ไม้น้อยไม้ใหญ่ลดลวดก็เสียหลาย ลวดลวดไม้
แม่น
มันมันไม่เมิดตรงนี้นะ
น้อยก็เสียเป็นส่วน
มันไม่หมดหรอกเนาะ
อืม
ไม่หมดบ่โลนึงนี่
แม่น
หมดไหมอ่ะ หมด
มันไม่เมิด
หมดหรือไม่หมด
ไม่เมิดนี่
หักตูบตูบคอยนะพอดีได้
โลนึงบ่ลง
อ่ะโลหนึ่งพอดีเลย
พังแน่ไม่เมิด
ไม่หมด
<laughs> ไม้หมด
ไม่หมด
<laughs>
<laughs> เหลือแต่ลวด
งงงงเนาะจะเฮ็ดคือบ่หมด
ไม่หมดไม่หมด
อันนี้ก็มัดเลยบอลนี่นะ
มัดคู่กอดเลยนะ
ไม่หมดมันก็
แม่ใช่ว่าเอาขึ้นทางนึงก่อนซะ
สั่งไหนสั่งก่อน
บ่ลุง
ฮะ บ่แล้วอันมัด
ไปที่เดียวเลย
เออไล่มันนี่เนาะ
เออมัดไปนั่นนี่ได
เออเข้าใจแล้ว
บ่ว่าสิมัด
ยังบ่ได้เข้าใจเลยเคยลาน
สิมัดขึ้นแถวเดียวบ่ได้ได <laughs> สิมัดขึ้นแถวเดียวกิเด้กิเด้ขึ้นบ่ได้
บ่เป็นจังหวะ บ่เพียงบ่ซ้ำ
กับหมู่มันนี่แล้ว
แม่นต้องมัดขึ้นพร้อมกันเบิด มัดขึ้นเทื่อละแถวแถวละสามแบบนี้นะ
คันบ่มัดนี่ไม่หมดอู้ยไม่
ไม้หมด
ไม่หมดไม่หมด
เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องคลิปนี้กันแล้วเนาะ
อ๋อนึกว่าไม้หมด
ถ้าไม่หมดไม่หมด
ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุคน
นึกว่าไม้หมด
เฮ็ด
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะกำลังมุงพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี
เถียงนาเนาะ